องค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง มีโอกาสได้ต้อนรับภาควิชา กายภาพบำบัด คณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นายสวัสดิ์ ขติกุล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง พร้อมด้วยผู้บริหาร พนักงานเจ้าหน้าที่ องค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง ร่วมต้อนรับภาควิชา กายภาพบำบัด คณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ด้วยคณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีความประสงค์ในการจัดทำโครงการ กายภาพบำบัดสัมผัสชุมชน ครั้งที่ ยี่สิบสี่ กิจกรรมประกอบไปด้วยการเยี่ยมบ้าน การตรวจประเมินและให้การรักษาทางกายภาพบำบัด แก่ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้มีภาวะพึ่งพิง การทดสอบสมรรถภาพร่างกาย ของผู้สูงอายุในชุมชน การให้คำแนะนำความรู้ในการออกกำลังกายและการดูแลส่งเสริมสุขภาพที่เหมาะสมแก่ผู้สูงอายุ กิจกรรมสานสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษาทุกชั้นปีและกิจกรรมถอดบทเรียน โดยองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง ได้ให้ความร่วมมือ บุคลากรด้านสาธารณสุขจากองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง เพื่อให้นักศึกษากายภาพบำบัด ได้ตระหนักถึงความสำคัญในวิชาชีพกายภาพบำบัดและเพื่อให้สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการบริการวิชาการชุมชน ให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนและความรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดงและคณะเทคนิคการแพทย์ ได้เล็งเห็นถึงปัญหาของสังคมผู้สูงอายุในปัจจุบันที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งประเทศไทยเปลี่ยนเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ การให้การบริการทางกายภาพบำบัดเพื่อป้องกัน ส่งเสริม รักษา และฟื้นฟูสมรรถภาพทางกาย จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อส่งเสริมสุขภาพ และลดอัตราการพึ่งพิงทั้งด้านร่างกาย เศรษฐกิจ และสังคม องค์การบริหารส่วนตำบลร้องวัวแดง ได้เป็นส่วนหนึ่งในการจัดตั้งศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้มีภาวะพึ่งพิงตำบลร้องวัวแดง เพื่อให้ประชาชนในตำบลมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
วันหน้า วันหน้านายกอันสูงนายกเข้มแข็งมาถึงหมอ